วันนี้เราจะมากินเจดีย์ทรายกินได้กันนะครับ นี่นี่เจดีย์ที่เราทำไว้ก่อนอื่นเลย เราจะมาตกแต่งเจดีย์กันก่อน เจดีย์เล็กก่อนนะครับ อ่ารสชาตินะครับมันก็จะเป็นโอวัลตินผสมกับแป้งข้าวโพดนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ทรายจริงนะครับน้องๆ มันเป็นแป้งข้าวโพดผสมกับ โอวัลตินแล้วก็น้ำมันนะครับสามารถกินได้นะครับ แต่ก็กินได้นิดหน่อยนะครับ อย่าไปกินเยอะนะครับ